สร้างสรรค์ทุกเมนูด้วยทีพอต วันนี้ทีพอตจะชวนทำชีสเค้กเมนูที่หลายๆคนโปรดปราน ฟินทุกครั้งที่ได้ลิ้มรส ถ้าพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ใส่ไข่ไก่ เฉพาะไข่แดงลงในภาชนะ ตามด้วยทีพอตข้นหวาน คนผสมให้เข้ากัน ใส่นมข้นจืดทีพอตแถบชมพู และผงครีมชีส คนให้เข้ากัน ตามด้วยแป้งสาลีทำเค้ก ผงฟู เบกกิ้งโซดา เกลือป่นเสริมไอโอดีน คนให้เข้ากันดีอีกครั้ง เตรียมไว้ จากนั้นใส่ไข่ขาวลงในอ่างผสม ตามด้วย cream of tartar ตีจนขึ้นฟู แล้วค่อยทยอยใส่น้ำตาลลงไป จากนั้นตีด้วยความเร็วสูงเป็นเวลาหนึ่งนาทีครึ่ง ให้ส่วนผสมเข้ากันจนตั้งยอด แล้วค่อยๆตักไข่ขาวลงในส่วนผสมของไข่แดง เคล้าเบาๆให้เข้ากัน ตักส่วนผสมที่ได้ใส่พิมพ์สำหรับอบพิมพ์ละประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า กรัม วางบนถาดอบที่มีน้ำ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศาเซลเซียส ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด นาที ตกแต่งด้วยมอสซาเรลล่าชีสขูดและน้ำตาลไอซิ่ง พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ชีสเค้กสูตรนี้ต้นทุนไม่สูง หนึ่งสูตรทำได้ประมาณ หก ชิ้น ต้นทุนอยู่ที่ชิ้นละประมาณ สิบสามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ไม่รวมบรรจุภัณฑ์ ใครที่สนใจอยากลองทำกินเอง หรือเริ่มต้นทำเพื่อสร้างอาชีพ ลองเอาสูตรนี้ไปทำตามกันดูนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสูตรขนมอร่อยๆ สามารถเข้าไปติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ